นะครับ มาอยู่กับผม VOG-su พร้อมกับเกม SpeedDriftersVOGsu นะ หลังจากไม่ได้มารีวิวหรือว่าเข้าเกมมานานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวในของรถ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบห้า ซึ่งเป็นรถ Speed Pass ในของเน้นทางด้านการกระแทกหรือคล้ายๆเหมือนกันชนแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูกันก่อนว่า Speed Pass ซีซั่นนี้น่ะมันจะดีขนาดไหน ก่อนอื่นเราก็มาทำการเปิดกันเลยนะครับ เปิดใช้งานนะครับ แล้วมันจะมีโปรให้เราซื้อเนาะ ซื้อให้เพื่อนนะครับ ซื้อให้เพื่อนนี้มันจะมีบัตรอยู่นะฮะ อยู่ตรงที่กระเป๋าเรา เราเราต้องไปหานะ ถ้าเราซื้อให้เพื่อนนะครับ แต่ถ้าเราจะซื้อให้เราเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ซื้อแค่หนึ่งสามเก้า แล้วก็ไปทำภารกิจจนกว่าจะครบเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเนาะ เราถึงจะได้ทั้งรถทั้ง skin นะครับ ส่วนสองร้อยเนี่ย สี่ร้อยเนี่ย ถ้าตังค์เยอะก็ซื้อได้ครับผม มันแค่บวกเลเวลมาให้เราสิบเลเวล ยี่สิบเลเวลครับผม มีค่าเท่ากันของหนึ่งสามเก้า ถ้าเราไม่ค่อยอยากจะเก็บเลเวลก็นี่ครับ ซื้อบวกไปเลย ยี่สิบวิว สิบวิวนะครับ แต่มันไม่ถึงหนึ่งร้อยวิวนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำการซื้อเลย เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันรับของอะไรดีกว่าซีซั่นนี้นะฮะ ทั้งชุดแฟชั่นสวยมากนะ เออ Speed Pass ซีซั่นสามสิบห้าเนี่ย ชุดแฟชั่นค่อนข้างจะสวยนะครับ ส่วนล้อเนี่ย ล้อหรือรถ อ๋อ รถครับ ไม่ใช่ล้อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่า รถ Speed Pass ซีซั่นที่สามสิบห้า ชื่อของมันก็คือรถ Cool Meow Reno ชื่อของมันก็คือ Cool Meow Reno นะครับ ถ้าตามที่ผมแปลตาม Google Translate นะเออส่วนความสามารถของมันก็คือ รับแรงกระแทกลดลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชนท้ายจะได้รับ mini boost ทันทีหนึ่งถัง และความเร็วสูงสุด mini boost เป็น สี่ กิโลเมตรนะครับ เพิ่มในของ mini boost power เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill มันจะ cooldown สามวินะ หลังจาก skill ที่อันนี้หมดไปแล้วมันจะ cooldown สามวินะครับ ก็การกระแทกคือเขาชนเราเราชนเขานะ ต่อไปก็คือเป็นระยะเวลา หก วิและทุกๆสองครั้งที่ใช้ไนโตรความเร็วสูงสุดพื้นฐานบทเป็น ห้า กิโลเมตร เป็นระยะเวลา หก วิครับ ก็ skill ค่อนข้างจะงงนะ อันนี้ต้องเอาไป test กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในของการปรับแต่งกันเลยดีกว่านะฮะ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกไว้ก็คืออย่าลืมอัพในของตัวชิป มันจะมีระบบในการแนะนำให้เราอัพรถนะครับ ตามที่มันบอกเลยแนะนำ Racing แนะนำ Battle นะครับ แล้วก็กดแนะนำ Racing แล้วก็อัพตามได้เลยนะ การปรับแต่งตัวเครื่องสายกลางนะครับ ส่วนล้อทางด้านซ้ายเลยนะครับ เชื้อเพลิงซ้ายเหมือนกัน เทอร์โบมีแค่สายเดียว และ M Tank ซ้ายนะครับ กลางซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้ายครับผม ในของรถ Cool Meow Reno นะฮะนี่นะ skin นะมันมีนะ แต่ว่า โอ้ยสวยอะ Cool Meow Reno จำสุดแล้ว เป็นรถแมวนั่นเองนั่นแหละ เออ ใครอยากได้คันนี้ผมแนะนำเลยนะค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ คือความดีอะไรก็ไม่ค่อยโอเค แต่ความสวยนี่ผมยกให้เลยนะ เออ เก็บให้ได้รีวิว Speed Pass หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ skin นี้นะ ก่อนที่เราจะไป test รถ Speed Pass นะครับ เรามาดูสัตว์เลี้ยง Speed Pass กันก่อนนะฮะ skill ที่สองเกี่ยวกับการ battle skill คล้ายๆเหมือนเต่าเลย เปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยกว่าเต่านั่นเองนะครับ คือเมื่อเราโดน missile อ่าอะไรเงี้ย กุปปี้เงี้ย เราจะได้รับ barrier หรือว่าโล่มานะครับ ใช้ได้สี่ครั้งนะ ส่วน skill ที่สามก็คือใช้ nitro ง่ายๆแล้วกันใช้ nitro สี่ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงมาเป็น สามจุดห้า นะ อยู่ได้แค่แปด แปดวินะ แล้วก็ใช้ nitro อีกสี่ครั้งนะครับ ใช้ทั้ง nitro ก็ได้หรือเล่นในโหมด M อ่า item ก็ได้นะครับ ใช้ item ก็ได้นะ ง่ายๆคือ เหมาะกับสาย item มากกว่า Racing ไม่ค่อยเหมาะนะครับ แต่ Racing ก็เล่นได้นะ ก่อนอื่นก็มา test ความเร็วของรถ Speed Pass ซีซั่นสามสิบห้า Cool Meow Reno กันเลยดีกว่านะครับ ความเร็วตามปกติวิ่งอยู่ที่ สามร้อย เอ้ย สองร้อยสามจุดหนึ่ง ครับ โอ้ยแรงนะ ได้นะ ในของ ซี ดับเบิลยู นะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ซี ดับเบิลยู นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสามจุดสาม นะ โอ้ย โอเคอยู่นะฮะ และ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบจุดสอง อืม แรงอยู่ครับ รับได้อยู่นะ และ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แบบ skill ติดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดสอง ครับ บวกมาเป็น ห้า ก็เป็น สามร้อยสิบห้าจุดสอง เอารถในของ Speed Pass ซีซั่นสามสิบห้า ในของรถ Cool Meow Reno มาทำการ test ดูนะครับ ว่า จะดีขนาดไหนนะทุกคน มาเลยครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อืม เอาว่ะ อือหือ พลาหนักมากครับผม นี่นี่นี่โอ้โห เพิ่งดูไลวิ่งจะ สิบเจ็ดมา แต่ผมวิ่งมั่วไปหน่อย โอ้โห ในโต โอ้ย mini boost สั้นนะ เออ mini boost สั้นนะ นึกว่าบูทยาวครับบูทไม่บูทไม่ยาวนะฮะ บูทสั้น ไรยะชน W C W W ไป มาเรียบบูทมา เรียบบูทมา มา โอ้ยโอ้ยชนชนชน C W W กลางกลับไป อ่ะไหลมั่วละไหลมั่วละ เออเออเออ นั่นไงบูทสั้นจริงด้วย ไม่ได้บูทไม่ยาวนะครับ อืม ไหลมั่วครับผม <laughs> ในรอบสองอาทิตย์หนึ่งนาทีสี่สิบหกวิแล้วลองเอามาวิ่งในแรงนะซีซั่นที่ สามสิบสองนะครับอยู่แรงไดมอนด์หนึ่งนะฮะงั้นเรา ไปลุยกันเลยดีกว่า เข้ามาในแรงแล้วเจอแบบเนี้ยโอ้โหผมนี่หวานเจี๊ยบเลย ว่ารถแมวสปีดพาร์ท ซีซั่นที่สามสิบห้า ลงแรงซีซั่นที่สามสิบสี่เป็นยังไงครับผม รถคันนี้นะฮะถ้าเขาชนเราเนี่ยเราชนเขาเนี่ยเออมันค่อนข้างดีนะก็คือ เราจะได้ mini boost มาหนึ่งอันอ่าความแรงมันจะ ตกไม่เยอะนะครับ ถ้าเขาชนเราเราชนเขานะ อืมส่วนถ้าชนกำแพงเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวนะครับกำแพงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้ว เราจะเห่อได้ไหมอ้าว อ้าว ไม่ได้ครับโอ้โห นึกว่าได้เอาไหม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 เมื่อกี้ผิดเทคนิคนิดนึงครับ เมื่อกี้ผิดเทคนิคนิดนึง ไอ้เหี้ยชน ในตัวไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคันนี้ แต่ไม่มีปัญหา อ่ะ บอกว่าไม่ค่อยยาวเท่านั้นแหละครับเรียบร้อยครับเออในตัวไม่ค่อยยาวกับบูทไม่ค่อยแรงนะ บูทไม่ค่อยแรงครับ ขอลงไปสวยๆได้ไหม เออเอาว่ะเอาว่ะ โอ้ยรถสปีดพักก็ทำได้ อ๋อ อีหยังว่ะเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชนะสาวไต้หวันได้ก็ภูมิใจแล้วแหละอัลลัดจูทุย ก็อย่างที่ว่านั่นแหละรีเลนรีแรงใหม่ๆนี่แม่ง โคตรตึงเลย ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปโชนกับเขาเลยนะครับ เอาตัว เอาตัว เออโชน โชนได้ boost เออ เอาตัวนี่แหละเน้นโชนนะครับผม ถ้าเราชนแล้วเราต้องรอประมาณสามวินะ ซึ่งซึ่งข้อข้อเสียของมันก็คือเราต้องรอนะฮะ เราชนแล้วเราได้ mini boost เนี่ย เราต้องรอสามวิ ข้อเสียของมันก็คือตรงนี้นะ skill ของมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ เออ นะฮะ และประเด็นคือชนกำแพงไม่ได้ด้วยนะ แต่สำหรับคนเก่งไปเราอ่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะเราไม่เคยชนใครอยู่ว้า วนอกจากแปลกเราเป็นสาย สายชนไง เดี๋ยวทำให้ดู เออ นั่นไง เรียบร้อยครับ ชนอะไรล่ะ ชนกำแพง ยิ่งใช้ไนโตรเนี่ย รถมันยิ่งแรง ใช้ไนโตรสองครั้งในความแรงเพิ่มมาเลย อัตราเร่งนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ รถคันนี้ เออ มาดิ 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 เออ รถคันนี้มันต้อง มันต้อง มันต้องมางี้ เห็นปะ ได้ boost อะมันต้องอย่างงี้ครับ เออ SpeedPass ซีซั่นสามสิบห้าเนี่ย มันต้องเล่นอย่างงี้ฮะ ถึงจะเห็น skill แบกทุกทิศทางนะ ในตัวค่อนข้างสั้นนะ ในตัวกับ mini boost ยังไม่ค่อยแรงเลยอะ มันเน้นทางเรียบๆนะ ทางกระโดดนี่สู้ โอ้โห SpeedPass ที่แล้วบ่ได้ ถ้ากระโดดอะสู้ SpeedPass ซีซั่นที่แล้วไม่ได้ แต่ถ้าทำเรียบๆแบบรถคันนี้สู้ SpeedPass ที่แล้วได้ครับ เดี๋ยวเรามาสู่ลูกกันเลยว่ารถเป็นยังไงกัน ก็ถือว่าเป็นรถ SpeedPass ที่ อืม เหมาะสำหรับ คนที่ยังไม่นิ่งรักกัน อืมอันนั้นมันก็ไม่ได้เนาะ มันค่อนข้างจะพูดยาก เท่าที่ผมเล่นมา ผมให้อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ครับผม ไม่ดีครับ พอใช้ได้เฉยๆนะ คือ skill ของมันเนี่ย ถ้าเราใช้ไนโตรสองครั้ง มันจะได้ความแรงมาเป็น สิบห้า นะฮะ แต่อัตราเร่งจากการกด mini boost แล้วก็ไนโตรเนี่ย คือ ที่มันแบก แรงๆเนี่ย ผมรู้สึกไม่ได้เลย เหมือนมันไม่ค่อยแรงอ่ะ อืม คืออัตราเร่งมันค่อนข้างจะช้านะครับ แต่ความแรงเนี่ยอยู่วิ่งอยู่ถึงวิ่งถึงที่ สามร้อยสิบห้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่อัตราเร่งมันช้ามากนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือไนโตรไม่ได้ยาวครับผมแบกไนโตรไม่ได้แบกอ่าพอรับได้อะคือมันสั้นนะครับ แล้วก็ mini boost มันค่อนข้างจะสั้น แล้ว mini boost มันไม่แรงด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ชนคนอื่นนะ อันนี้มันมีการ cooldown skill ด้วย คือมัน cooldown สามวิถ้ามันไม่ cooldown เนี่ยโอเค พอได้อยู่ แต่มัน cooldown ด้วยไง ก็เลยได้ boost แค่แบบ อืมค่อนข้างจะไม่โอเคอะครับ ชนกำแพงไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องชนคนคนชนเราเท่านั้นนะ เออ เท่าที่ผมพูดมาในของข้อเสียของมันนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเราจะได้เก็บในโตเนี่ยได้ง่ายไหมอ่ะคันนี้ผมลองมาละก็ไม่ยากครับผมได้เก็บในโตมาค่อนข้างจะง่ายครับ และการเลี้ยวการดีต่างๆค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่ได้ยากมาก การทำเทคนิคก็ถือว่าค่อนข้างจะทำได้ง่ายนะครับ บวกด้วยรถมันค่อนข้างจะช้านะก็มันก็เลยทำได้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วความสวยงามของมันเนี่ยผมยกให้เลยครับห้ามพลาดครับผม Speedpass ซีซั่นที่ สามสิบห้า แล้วโดยรวมๆผมว่าทั้งหมดแล้วรถคันนี้อยู่ในระดับไหน ดีไหมหรือไม่ดีหรือว่ายังไงสำหรับผมครับ อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ครับผมไม่ได้ดีนะฮะ พอใช้ได้เฉยๆนะ โอเคนะครับ ก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไง ดีไม่ดียังไงชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นความคิดหลายๆด้านหลายๆมุมนะครับนะให้คนที่แบกเข้ามาแล้วอ่านคอมเมนต์ดูว่าโอเค ประมาณนี้เนาะผมชอบนะผมไม่ชอบอ้อหลายคนก็จะออกความคิดเห็นประมาณนี้อ่าดีไม่ดียังไงอ่าก็คอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันไม่ได้มานาน มาทีนึงโอ้หน้าผมนี่โทรมมากเลยครับเหนื่อยสุดๆเลย เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะหวังว่ายังไม่ได้จากหายกันไปนะทุกคน